สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ผลกระทบอันยิ่งใหญ่ แม้ว่าหยานูเสินจะเป็นคนเดียวที่มาแต่บรรยากาศในสามเผ่าบนก็ตึงเครียดเช่นกัน บุคคลสำคัญทั้งหมดปรากฏตัวขึ้นรวมถึงหูเจียงป้าหลัวเชวี่ยเฟยมหาเซียนหยวนเฟยรวมถึงมหาเซียนเกือบยี่สิบคนในขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของพัฒนาการ สามเผ่าบนเต็มไปด้วยผู้มีอำนาจ หากทั้งสามเผ่าร่วมมือกันแม้แต่ตระกูลหยานหลัวก็ไม่สามารถแข่งขันกับพวกเขาได้ หยานวูเซินไม่แสดงความกลัวและกล่าวว่าเจ้าไม่จำเป็นต้องมาทำท่าแบบนี้หรอกข้ามาที่นี่ในฐานะเพื่อน เพื่อนอย่างนั้นเหรอ เมื่อหูเจียงเห็นหยานวูเซินเขาก็กระตือร้นที่จะเคลื่อนไหวเขาขมวดคิ้วในสนามรบล่าสวรรค์ หากเจ้าไม่ใช่คนของเราเจ้าก็เป็นศัตรูของเรา หยานวูเซินยิ้มและกล่าวว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นสามเผ่าบนนี่ไม่ใช่ศัตรูกันนะ เจตนาข้าพุ่งออกมาจากดวงตาของบุคคลอันทรงพลังทุกคนที่อยู่ที่นั่น เนื่องจากอิทธิพลของป้านหลัวสามเผ่าบนจึงสามารถจัดตั้งกองทัพพันธมิตรได้เมื่อก่อนนี้นางได้สัญญากับผู้ฝึกฝนของทั้งสามเผ่าว่านางจะนำพวกเขาไปยึดตำแหน่งที่สอง สามและสี่ในศึกล่าสวรรค์ หากจางลั่วเฉินไม่ได้นำเผ่าลุยธรรมตะขึ้นพังงาดอย่างกระทันหันและหากราชาเล่ยไม่ได้ตายจากน้ำมือของคิมโมโฟและราชาไล่เขานางอาจจะประสบความสำเร็จก็ได้ถึงตอนนี้ปานหลัวก็ยังไม่รักษาสัญญาของนางแต่ไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดจากสามเผ่าบนคนไหนตำหนินางเลย การต่อสู้ล่าสวรรค์เพิ่งเริ่มต้นขึ้นเมื่อทุกคนยังคงมองลงมาที่จางลั่วเฉินปานหลัวได้วางตาข่ายที่ไม่อาจหลบหนีได้เพื่อสังหารเขาน่าเสียดายที่จางลั่วเฉินมีพลังมากเกินไปเขาเอาชนะอูเจียงได้และทำให้ผู้ฝนทุกคนจากสามเผ่าบนที่ดูถูกเขาตกตะลึง จะเป็นความผิดของป้านหลัวหรือเปล่า ไม่ในกรณีการตายของราชาเลยเป็นความผิดของเทพเจ้าแห่งพระราชวังเทพโชคตาเป็นไปได้หรือไม่ที่ป้านหลัวจะต้องรับผิดชอบไม่ อย่างน้อยในตอนนี้เผ่าเนเธอร์และเผ่ามรณาอยู่ในห้าอันดับแรก ร่างเย็นชาของป้านหลัวเดินออกมาและเผชิญหน้ากับหยานอูเสินนางกล่าวว่า คุณชายหยานเจ้าหมายความว่าอย่างไรที่จะเป็นเพื่อนของเรา หยานอูเสินเคยต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับป้านหลัวในโลกคุนหลุน เขาประทับใจนางมากเขาอธิบายว่า ตระกูลหยานหลัวและสามเผ่าบนจะร่วมมือกันทำลายเฉลยสวรรค์บนดาวเมื่อดวงที่เจ็ด เหล่าผู้มีอำนาจในสามเผ่าบนต่างก็หัวเราะเยาะอย่างเย็นชา ทำงานร่วมกันเหรอตระกูลหยานหลัวอาจต้องการใช้สามเผ่าบนเป็นผู้นำในขณะที่พวกเขาตามหลังเพื่อใช้ประโยชน์จากสถานการณ์ ผู้ฝึกฝนของสามเผ่าบนหลอกได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าพวกเราทำลายเฉลยสวรรค์ด้วยกันคะแนนจะเป็นยังไงบ้าง มหาเซียนหยวนเฟยถามอย่างใจเย็น หยานอูเสินกล่าวว่าตระกูลหยานหลัวต้องการเพียงคะแนนจากราชาไร้เขาเท่านั้นเฉลยสวรรค์มหาเซียนคนอื่นๆล้วนเป็นของสามเผ่าบนเหล่ามหาเซียนทั้งสามเผ่าบนต่างก็ตื่นแตกเอ้ยแตกตื่นและไม่เชื่อ ตระกูลหยานหลัวต้องการคะแนนของราชาไร้เขากล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือพวกเขาต้องการความตายจากมือของพวกเขาเอง เหตุใดผู้ฝึกฝนของสารนรกจึงไม่โจมตีดาวมืดดวงที่เจ็ดเพราะราชาและเขามีพลังมากเกินไปและเผ่าต่างๆก็คอยยับยั้งกัน เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นเขาเป็นเพียงคนเดียวที่สามารถฆ่าคนจำนวนมากได้ ไม่มีใครสามารถรับผิดชอบต่อการสูญเสียมหาเซียนที่เป็นอัจฉริยะจำนวนมากได้ ตอนนี้หยานวูเซินได้รับมอบหมายงานยากๆหลายอย่างและเฉลยสวรรค์มหาเซียนก็เหลืออีกเจ็ดร้อยคนก็จัดการได้ไม่ยากนะ ที่สำคัญกว่านั้นเฉลยสวรรค์มหาเซียนเจ็ดร้อยคนมีมูลค่าหลายสิบล้านคะแนน หัวใจของป้าหลัวสั่นไหวเล็กน้อยทำไมหยานวูเซินจึงมีความมั่นใจที่จะฆ่าราชาและเขาผู้ถือครองสิ่งประดิษฐ์มหาเซียนได้ เป็นเพราะว่าตระกูลหยานหลัวมีแผนการที่จะฆ่าราชาและเขาหรือเปล่าหรือว่าหยานวูเซินเพียงแค่พูดคำเหล่านี้เพื่อหลอกลวงพวกเขาและมีแผนอื่นอยู่จริงๆหยานวูเซินกล่าวว่าเจ้ายังคงสงสัยความจริงใจของข้าอยู่สินะพูดตามตรงแล้วเหตุผลที่ข้าเลือกราชาและเขาก็เพราะว่าข้าต้องการฆ่าเขาเพื่อคว้าโอกาสทั้งหมดบนดาวบ้านเกิดของตระกูลหยานหลัว ทำไมพวกเราถึงต้องเชื่อเจ้าด้วยล่ะ หูเจียงถามหยานวูเซินกล่าวว่า เพราะว่าสามเผ่าบนของเจ้าไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นศัตรูของตระกูลหยานหลัวถึงอย่างนั้นทำไมข้าถึงโกหกพวกเจ้าทุกคนด้วยนะ ทันใดนั้นคำสาปโกรธก็ดังขึ้นมาพร้อมกัน หยานวูเซินเจ้ากล้าได้ยังไง เจ้ากล้าได้ยังไงมาดูถูกพวกเราสามเผ่าบน พวกเจ้ากำลังหาเรื่องทะเลาะกับพวกเราเหรอ สามเผ่าบนร่วมมือกันไม่ว่าตระกูลหยานหลัวของเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใดข้าเกรงว่าเจ้าจะพ่ายแพ้ หยานอูเซินไขว้แขนไว้ข้างหน้าอกดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความดูถูกขณะที่เขากล่าว แม้ว่าตระกูลหยานหลัวจะไม่ทำอะไรเลยในตอนนี้แต่พวกเจ้าไม่มีใครมีคะแนนพอที่จะตามเราทันได้ข้าพูดถูกไหม ผู้ฝึกฝนจากสามเผ่าบนกัดฟันด้วยความเกลียดชัง พวกเขาไม่สามารถหักล้างหยานอูเซินได้เนื่องจากความเย่อหยิ่งของเขามีเพียงป้าหลัวมหาเซียนหยวนเฟยและผู้ฝึกฝนอีกไม่กี่คนเท่านั้นที่ยังคงสงบในขณะที่พวกเขาคิดถึงเป้าหมายที่แท้จริงของหยานอูเซิน หลังจากนั้นไม่นานป้าหลัวก็พูดว่าข้าเชื่อเจ้า หยานอูเซินหัวเราะออกมาดังๆ แท้จริงแล้วมีเพียงป้าหลัวเท่านั้นที่เป็นคนที่มีเหตุผลมีคนธรรมดาธรรมดามากเกินไปในสามเผ่าบนในรุ่นนี้ พวกเขาทำให้สามเผ่าบนต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง เมื่อคิดย้อนกลับไปถึงศึกล่าสวรรค์เมื่อ สองพัน ปีก่อน สามเผ่าบนมีผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังมากมายพวกเขาทั้งหมดอยู่ในห้าอันดับแรกแต่ในรอบนี้หากพวกเราไม่ร่วมมือกับตระกูลหยานหลัวข้าเกรงว่าจะไม่มีใครสามารถเข้าสู่ห้าอันดับแรกได้ หูเจียงยิ้มอย่างเย็นชาและกำลังจะพูด หยานอูเซินกล่าวว่า เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งวันศึกล่าสวรรค์เวลาไม่จำกัดหากสามเผ่าบนไม่ร่วมมือกับตระกูลหยานหลัวข้าก็ทำได้แค่มองหาสามเผ่ากลาง เผ่ากระดูกและเผ่าศพต้องการเข้าสู่ห้าอันดับแรกมากเลยนะ ป้าหลัวหยุดอูเจียงและพูดว่า ตระกูลหยานหลัวไม่ได้กำลังร่วมมือกับเผ่ากระดูกอยู่เหรอ พวกเขาแค่ใช้พวกมันไม่ว่าจะเป็นกะโหลกชมพูหรือเผ่ากระดูกพวกมันไม่มีประโยชน์อะไรในบรรดาสามเผ่าบน องค์หญิงป้านหลัวและมหาเซียนหมื่นหัตถ์คือคนที่ข้าชื่นชอบ ความร่วมมือของเราอาจดำเนินต่อไปได้เป็นพันปีแม้หลังจากศึกล่าสวรรค์ หยานอูเสินกล่าว หยานอูเสินบอกกับป้าหลัวโดยอ้อมว่าเขาจะสนับสนุนให้นางเป็นผู้สืบทอดหญิงแห่งโชคชะตา อย่างไรก็ตามนอกจากป้าหลัวและอูเจียงแล้ว มหาเซียนของทั้งสามเผ่าบนก็โกรธจัดมากจนใบหน้าของพวกเขากลายเป็นสีแดง หยานอูเสินหมายความว่าอย่างไร เราทุกคนล้วนเป็นผู้ที่ฝึกฝนจนถึงขั้นความสมบูรณ์แบบอันยิ่งใหญ่ของเราพัฒนาการภายในเวลา หนึ่งพัน ปีเรามีศักยภาพที่จะกลายเป็นเทพแต่เจ้ากลับไม่เห็นคุณค่าของเราเลยหรือ เจ้าดูถูกวีรบุรุษของทุกโลกจริงๆจากนั้นหยานอูเสินมองเข้าไปในดวงตาของป้านหลัวและกล่าวว่าหากสามเผ่าบนร่วมมือกับตระกูลหยานหลัวก็เป็นไปได้ที่จะบดขยี้เผ่าโลหิตอมตะ อูเจียงซึ่งแต่เดิมมีความรู้สึกเป็นศัตรูกับหยานอูเสินอย่างมากอดไม่ได้จะถามว่า บดขยี้เผ่าโลหิตอมตะอย่างนั้นเหรอ หยานอูเสินมองเขาด้วยสายตาที่มั่นใจ ตราบใดที่เรากำจัดเผ่าโลหิตอมตะได้เราก็จะลดคะแนนของพวกมันลงครึ่งหนึ่ง เผ่าเนเธอร์มีโอกาสที่จะเหยียบย่ำพวกมันและไต่อันดับขึ้นมาอยู่อันดับสองจุดประสงค์ของการเอาชนะจางลั่วเฉินคืออะไรอูเจียงมันจะดีกว่าไหมถ้าจะบดขยี้เผ่าโลหิตอมตะจนเป็นผง และดูความรุ่งโรจน์ที่จางลั่วเฉินได้สร้างมาอย่างยากลำบากพังทลายลง ดวงตาของอูเจียงเปล่งประกายแสงเย็นเขาอมยิ้ม ดังนั้นตระกูลหยานหลัวจึงต้องการใช้พวกเราเพื่อจัดการกับเผ่าโลหิตอมตะ หยานอูเสินไม่ได้ปฏิเสธและกล่าวว่า ตั้งแต่ต้นจนจบมีเพียงเผ่าโลหิตอมตะเท่านั้นที่เป็นศัตรูของตระกูลหยานหลัวในศึกล่าสวรรค์ เผ่าโลหิตอมตะก็เป็นศัตรูของเผ่าเนเธอร์เช่นกันไม่ใช่หรือดังนั้นผลประโยชน์ของเราก็เหมือนกัน ได้ข้าเอาด้วยอูเจียงกล่าว หยานอูเสินยิ้ม มหาเซียนหมื่นหัตถ์เป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสามเผ่าบน ท่านคือวีรบุรุษที่โดดเด่นที่สุดในยุคนี้ท่านควรมีความกล้าหาญเช่นนี้เมื่อเผชิญหน้ากับเหตุการณ์สำคัญ แต่ข้ามีเงื่อนไขหนึ่ง อูเจียงกล่าว พูดมาสิหยานอูเสินกล่าว อูเจียงกล่าวว่าจางลั่วเฉินต้องตายด้วยมือของข้า หยานอูเสินกล่าวชื่นชม มนุษย์เกิดมาเพื่อเป็นมนุษย์นั่นคือสิ่งที่ควรเป็นจงแก้แค้นและตอบแทนคุณเมื่อถึงเวลาข้าจะขอเป็นพยานให้เจ้าด้วยตัวเองและดูเจ้าตัดหัวจางลั่วเฉิน เนื่องจากอูเจียงตกลงแล้วเผ่ามรณาและเผ่าหินก็จะไม่ปฏิเสธที่จะร่วมมือกับตระกูลหยานหลัวอย่างไรก็ตามพวกเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงแข่งขันกับตระกูลหยานหลัวเลย จะเป็นการดีที่สุดหากพวกเขาสามารถใช้ประโยชน์จากมันและจัดการกับจางลั่วเฉินศัตรูของพวกเขา ป้าหลัวกล่าวว่าแน่นอนว่าสามเผ่าบนสามารถร่วมมือกับตระกูลหยานหลัวได้แต่แม้ว่าเราจะรวมพลังกันทั้งสี่เผ่าเพื่อพิชิตดาวมืดดวงที่เจ็ดมันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดี ท่านต้องรู้ว่าผู้ฝึกฝนของเผ่าหลัวซาและเผ่าโลหิตอมตะยังคงแอบซ่อนอยู่ในความมืด ใช่แล้วเมื่อพวกเขาเริ่มทำสงครามกับเฉลยสวรรค์ เผ่าหลัวซาและเผ่าโลหิตอมตะจะอยู่นิ่งเฉยได้อย่างไร หยานอูเสินกล่าวว่า เผ่าหลัวซาและเผ่าโลหิตอมตะนั้นไม่น่ากังวลนักปล่อยให้พวกมันซ่อนตัวต่อไปเถอะสนามรบที่เราสร้างขึ้นนั้นไม่ได้อยู่บนดาวมืดดวงที่เจ็ด ผู้ฝึกฝนจากสามเผ่าบนต่างก็ตกตะลึง สนามรบจะไม่อยู่บนดาวมืดดวงที่เจ็ดได้อย่างไร ดูเหมือนว่าป้าหลัวจะเดาเจตนาของหยานวูเซินได้นางกล่าวอย่างใจเย็นท่านต้องการใช้ค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติเหรอ ไม่เลยถ้าจะให้ชัดเจนมันน่าจะเป็นค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติแห่งความมืดหยานวูเซินกล่าว ป้าหลัวกล่าวว่าสนามรบอยู่บนดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะใช่ไหม ถูกต้องแล้วหยานวูเซินกล่าว ป้าหลัวถอนหายใจยาวและแสดงสีหน้าชื่นชมนางกล่าวว่านั่นเท่ากับการฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียว ยกเว้นคนไม่กี่คนที่อยู่ที่นั่นซึ่งเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นผู้ฝึกฝนคนอื่นๆยังคงสับสน สนามรบมาอยู่บนดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะได้อย่างไร ป้าหลัวกล่าวว่า แม้ว่าเจ้าจะรวบรวมพลังแห่งความมืดของดาวมืดและเปิดใช้งานค่ายกลเคลื่อนย้ายมิติ ก็ไม่สามารถเข้าสู่ดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะได้โดยตรงเจ้าลืมไปแล้วหรือว่ามีค่ายกลแยกมิติอยู่ยานหวงตู่จะทำลายกองกำลังดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะล่วงหน้า หยานอูเซินกล่าว หัวใจของป้าหลัวตกต่ำลงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งอย่างหยานอูเซินความพยายามทั้งหมดของจารุเฉินก่อนหน้านี้จะสูญเปล่านั่นคือผลพวงของเขา แรงกระตุ้นของหยานอูเซินถูกกำหนดไว้แล้ว เขาพากองกำลังของตระกูลหยานหลัวสามเผ่าบน และเผ่ากระดูกมายังดาวบ้านเกิดของโลหิตอมตะใครกันที่สามารถหยุดเขาได้ จางลั่วเฉินเหรอไม่มีใครสามารถทำได้ จางลั่วเฉินอาจไม่สามารถหยุดหยานวูเซินหยานฮวงถู่และอู่เจียงที่ทำงานร่วมกันได้แม้ว่าเขาจะมีหัวและมือพิเศษก็ตามนอกจากนี้ยังมีชเวียมหาเซียนหยวนเฟยชเวียเฟย กระดูกชมพูและคนอื่นๆอีก ตำแหน่งแรกของเผ่าโลหิตอมตะจากสิบเผ่าจะถูกพรากไปเช่นนั้นหรือ แผนการของจักรพรรดิหญิงและเซียนกระบี่สุเวนจีกลับกลายเป็นสูญเปล่าอีกครั้งหรือ ราชาได้ข่าวจะต้องตายอย่างไร้ประโยชน์ใช่หรือ ชีวิตนับพันล้านชีวิตในโลกคนหลุนจะยังคงดำรงอยู่ท่ามกลางเปลวเพลิงแห่งสงครามและความอัปยศอดสูต่อไปหรือไม่ถูกเหยียบย่ำฆ่าและถูกกดขี่เหรอ ไม่นั่นไม่ใช่เรื่องที่แน่นอนยังมีโอกาสก็ต้องมีโอกาส เนื่องจากหยานหวงถู่และหัวกะโหลกชมพูได้เดินทางไปยังดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะแล้วข้าเกรงว่าเผ่าโลหิตอมตะทั้งหมดจะตายในเร็วนี้ป้าหลัวกล่าวจากนั้นนางก็ถามว่าเรายังจำเป็นต้องย้ายสนามรบไปที่นั่นอีกเหรอ หยานลู่เสินมองป้าหลัวด้วยความสงสัยและกล่าวว่า องค์หญิงท่านจะหาสนามรบที่ดีกว่านี้ได้เหรอ ดวงตาศักดิ์สิทธิ์แห่งต้นกำเนิดของหยานลู่เสินกำลังจ้องมองไปที่ป้าหลัวราวกับว่าวิญญาณของนางกำลังจะถูกเปิดเผยความระมัดระวังของหยานลู่เสินนั้นไม่มีใครเทียบได้ในบรรดาผู้ฝึกฝนในรุ่นเดียวกัน ดาวมืดอื่นๆที่เหลืออยู่ล้วนเป็นตัวเลือกที่ดีทั้งนั้นตัวอย่างเช่นดาวมืดดวงที่สามไง ป้าหลัวกล่าว เหตุผลที่ไม่สามารถระบุที่ตั้งสนามรบบนดาวมืดดวงที่เจ็ดได้ก็คือเผ่าหลัวซานและเผ่าโลหิตอมตะอยู่ที่นี่ซึ่งจะส่งผลต่อผลลัพธ์ของการต่อสู้ดังนั้นสนามรบจึงต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น มีปัจจัยที่ไม่แน่นอนภายในดวงดาวมืดดวงที่สามซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ป้าหลัวต้องการล่อทุกคนไปที่นั่น ด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่จะทำให้เผ่าโลหิตอมตะและจางลั่วเฉินมีโอกาสเอาชีวิตรอด หยานูเสินส่ายหัวเบาและกล่าวว่า มันก็เป็นเรื่องจริงที่เราได้เปรียบกว่าในการต่อสู้บนดาวมืด แต่เราเฉลยสวรรค์จะไม่มีวันเห็นด้วย ป้าหลัวไม่ได้พูดอะไรอีกความตั้งใจของหยานูเสินนั้นแข็งแกร่งกว่าอูเจียงเขาจะไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของใครและจิตใจของเขานั้นก็น่ากลัวอย่างยิ่งหากนายยังคงพูดต่อไปนางก็ต้องถูกสงสัยอย่างแน่นอนและผลที่ตามมาจะเป็นสิ่งที่ไม่อาจจินตนาการได้ หยานูเสินละสายตาจากป้าหลัวและกล่าวว่า ต่อไปข้าจะต้องพบกับราชาไร้เขา ข้าขอตัวก่อนละ ผู้ฝึกฝนจำนวนมากที่อยู่ที่นั่นคงไม่เข้าใจเจตนาของหยานูเสิน สนามรบอีกแห่งหรือยังไงเราเฉลยสวรรค์ควรไปที่ดาวบ้านเกิดของเผ่าโลหิตอมตะเหรอนั่นคือแผนของหยานูเสิน หยานูเสินจะกลัวราชาและเขาตีจนตายเหรอใช่แล้วหยานูเสินไม่กลัว หยานูเสินกำลังค้นหาที่ตายเขาคิดว่าการฝึกฝนของเขาแข็งแกร่งพอและเขากล้าที่จะไปยังดาวมืดดวงที่เจ็ดเพียงลำพังคอยดูเถอะด้วยการฝึกฝนของราชาและเขาไม่เกินสามกระบวนท่าเขาก็ฆ่าหยานูเสินได้แล้ว หยานูเสินอ้างว่าตัวเองเป็นอัจฉริยะระดับหยวนหุยเขาหยิ่งยโสยิ่งกว่าจางลั่วเฉินเสียอีกเขาจะต้องชดใช้ราคาที่ต้องจ่ายอย่างแน่นอน ใจดีที่สุดถ้าหยานูเสินไม่ตายเพราะท้ายที่สุดแล้วการร่วมมือกับตระกูลหยานหลัวก็เป็นประโยชน์ของเรา แค่เขาคิดเขาว่าเหมือนฆ่าตัวตายแล้วเขาจะทำอะไรได้ ผู้ฝึกฝนจากสามเผ่าบนกำลังพูดคุยและล้อเลียนกัน พวกเขาพร้อมที่จะรับชมการแสดงดีๆ ในขณะนั้นปาโหลก็พูดขึ้นทันทีว่าข้าจะไปกับเจ้า นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะเข้าใกล้ราชาและเขานางไม่สามารถพลาดโอกาสนี้ได้ หากไม่เป็นเช่นนั้นจารั่วเฉินและโลหิตอมตะจะพ่ายแพ้แน่นอน ในอดีตเผ่าโลหิตอมตะมีข้อได้เปรียบอย่างแน่นอนไม่จำเป็นต้องรวบรวมเบี้ยอย่างจงใจเช่นราชาและเขาแต่ตอนนี้นางทำไม่ได้มีเพียงการใช้เบี้ยตัวนี้ให้ดีเท่านั้นที่นางจะทำลายแผนการของหยานูเซินได้ หยานูเซินหันศีรษะไปมองและดูประหลาดใจ องค์หญิงป้าหลัว ป้าหลัวไม่ให้เขามีโอกาสปฏิเสธและกล่าวว่าข้าได้ฝึกฝนประตูแห่งตัวตนที่แท้จริงแล้วหากการเจรจาล้มเหลวข้าสามารถระงับพลังของราชาและเขาได้ เจ้าจะมีโอกาสหลบหนี จากนั้นนางก็กล่าวเสริมว่าเราจะมีโอกาสเจรจากันได้ก็ต่อเมื่อเราร่วมมือกันเท่านั้นเพราะท้ายที่สุดแล้ว เจ้าสามารถเป็นตัวแทนของตระกูลหยานหลัวเท่านั้นไม่ใช่สามเผ่าบน สีหน้าตกใจของหยานูเสินหายไปเขาพยักหน้าพร้อมรอยยิ้มเขากล่าวว่า ดี ท่านมีความกล้าแม้ว่าการเจรจาจะล้มเหลวข้าจะส่งเจ้าไปก่อนอย่างแน่นอน เมื่อมองดูหยานูเซินและป้าหลัวบินเข้าหาดวงดาวมืดดวงที่เจ็ดผู้ฝึกฝนจากสามเผ่าบนก็ยังคงตกตะลึง องค์หญิงเป็นบ้าไปแล้วหรือ การเจรจากับเฉลยสวรรค์และการเปลี่ยนสนามรบกับราชาและเขามีอะไรได้สาระไปกว่านี้อีกหรือ ทั้งสองบินเคียงข้างกัน หยานูเซินกล่าวด้วยจิตใต้สำนึก องค์หญิงมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจางลั่วเฉินเหรอ ทำไมท่านถึงหยามแบบนั้นล่ะคุณชายหยาน ป้าหลัวถามใบหน้าของนางเย็นชาราวกับภูเขาน้ำแข็งไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆ หยานูเซินกล่าวว่า ข้าได้ยินว่าเจ้าตกลงไปในดาวมืดดวงที่สามพร้อมกับจางลั่วเฉินและเขาปล่อยให้เจ้าหลบหนีไปได้ครั้งหนึ่งนั่นคือสาเหตุที่ข้ารู้สึกสับสนเล็กน้อย ข้าได้ยินมาว่าในวันก่อนเทศกาลล่าสวรรค์เจ้าเลี้ยงเหล้าสิบสองดอกไม้ให้กับจางลั่วเฉินข้ายังรู้ด้วยว่าเจ้ารับชื่อคุณหลุนเป็นศิษย์ด้วย ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับจางลั่วเฉินไม่ใช่ใกล้ชิดกว่าข้ามากเหรอป้าหลัวกล่าวหยานูเซินตกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้นเขาก็หัวเราะเสียงดัง <laughs> ข้ากังวลว่าองค์หญิงป้าหลัวจะเหมือนสตรีคารวะคนอื่นๆและก็หัวใจของท่านจะถูกจางลั่วเฉินครอบครองไปแล้วท้ายที่สุดแล้วมีเพียงเขาและตัวข้าเท่านั้นที่เป็นวีรบุรุษของยุคนี้ ไม่มีสตรีคนใดสามารถต้านทานเสน่ห์ของเราได้ความแตกต่างก็คือแม้ว่าข้าจะมาจากตระกูลหยานหลัวแต่ข้าฝึกฝนสายพุทธะข้าถูกกำหนดให้ไม่ให้มีความสัมพันธ์และไร้หัวใจและไร้ความสุขตลอดชีวิตของข้าแต่เขาเป็นคนที่มีอารมณ์ ไม่สิ ถ้าจะให้ชัดเจนมันควรจะเป็นเหมือนว่าเขาเหมือนมีอารมณ์แต่ในความเป็นจริงเขาไร้หัวใจ เมื่อเขาดูเหมือนไร้หัวใจเขาก็จะมีอารมณ์จริงๆองค์หญิงป้าหลัวองค์หญิงต้องระวังนะ เห็นได้ชัดว่าป้าหลัวรู้เหตุผลเบื้องหลังคำพูดของเขานางกล่าวอย่างเย็นชาว่าข้าก็ฝึกฝนเป็นสายพุทธเหมือนกับเจ้าแหละหยานนูเสินตกตะลึงอีกครั้งเขาพูดอย่างจริงจังว่าดีตอนนี้องค์หญิงป้าหลัวพูดเรื่องนี้แล้วข้าก็วางใจได้เราจะชนะการต่อสู้ครั้งนี้แน่นอน และก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ